ใจว่าจะแก้เสร็จไหมอย่างอย่างที่เราเห็นเลยก็คือ รอบแรกเราแก้ในเรื่องของเวลาห่อไปแล้ว แต่มันก็ยังเกิดข้อผิดพลาดอยู่ เพราะฉะนั้นต้องต้อง test ให้แน่ใจจริง ๆอะครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับขอโทษจริงๆนะครับแยกย้ายกันได้เลยครับ ขอโทษด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องมาคุยดิ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่
ขอบคุณครับ
คนไหนครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไว้เจอกันที่เก้านะคะ
ผมขอดูตัวหน่อยดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอไอดีหน่อยคนไหนครับ คนไหน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอออยู่ไหนครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณ คือมันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นอย่างนี้คือหนูอ่ะกดตลอดนะ ขึ้นมาหนูกดตลอดเลย แต่ว่าพี่ๆบอกว่าเคสไม่ขึ้นไม่ขึ้นชื่อหนูเลย
อ๋อไม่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 แจ้งอะค่ะ
ใช่ไม่ได้
จริงๆ ควรแจ้ง ticket ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ใช่
คือหนู
ไม่ไม่ใช่แบบว่าพอมันมาเป็นแบบนี้แล้วมามาแย้งตอนนี้อย่างเงี้ยมันไม่
ไม่ครับไม่ครับในประเทศได้ที่ฟังก่อนครับ
ได้
หนูไม่ทราบครับว่ามันไม่ขึ้นหนูก็เพิ่งรู้เหมือนเมื่อตอนที่มารวมหน้าสภาเมื่อกี้ครับ
ว้ายก็กลัว
แล้วแล้วจีมันมันบอกชื่อด้วยเหรอครับแล้ว
ว่าครับ
เดี๋ยวผมขอขอแก้ อันนี้ผมมาเก็บข้อมูลเฉยๆนะ
ปกติ จีก็ไม่บอก
โอเคแป๊บนึง
จีไม่ขึ้นชื่อหรอหนูเห็นขึ้นชื่อนะพี่
ไม่พูดเรื่องของเราที่
เออหนูเห็น
พี่
ไม่ไม่ไม่คือตอนเนี้ยทางทาง
พี่เดต้าวันนี้เลย
ทางคือทางฝั่งหนูอะมันรู้สึกว่ามันเสียเปรียบแปลกๆอะค่ะสภา
เออปวดหัว
มันเป็นยังไงวะ พี่ไม่ไม่ทันวะพี่พี่พี่เปิดไว้แล้วพี่ก็ไปเข้าห้องน้ำไปขี้อ่ะ ออกมาเอ้าอะไรเฮียอะไรวะ ก็เลยก็เลยเข้ามาดูดีกว่า
เออ
มันเป็นยังไงอ่ะ
ก็มันมันมันมีในเรื่องของอ่าเคสห่อบักเวลามัน
อันนี้อันนี้ถาม อันนี้อันนี้ถามก่อนเราไม่ได้ใช้สคริปต์เดียวกับ
สามสิบ
All Star หรอ
จริง ๆ อ่าเกือบเกือบเหมือนพี่
อ่าอ่ามันมีบางอย่าง
เพราะว่าใช่เพราะว่ามันมันเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนทั้งลายรถแล้วก็เปลี่ยนทั้งเรื่องของเวลาห่อใช่
ที่ ที่เพิ่มเติม ทีนี้มันบางห่อมันไม่เท่ากันเหรอ
อืมเหมือนจะเป็นทุกห่อเลยพี่แต่ว่ารอบแรกอะแก้ไปแล้วนะ
เป็นทุกห่อก็เป็นทุกห่อจริงๆก็ไม่เป็นไรปะวะ
ใช่ อ่า
ไม่รู้ไม่รู้นะไม่รู้
ได้พี่เพราะว่าเพราะว่าเวลาเวลาเราเรากำหนดมาให้สมดุลกับยี่สิบแล้วพี่ทั้งจำนวนหมอตำรวจ
อ๋อ
ใช่ไหมคะว่าวันอีกวันหนึ่งของทาง Diamond Head กับ
แต่อย่างนี้คืออะไรแข่งใหม่
วันไหนซึ่งกลัวว่าถึง
อะไรนะพี่
ถึงวัน
อย่างนี้คือแข่งใหม่
อาจจะมีบางคนไม่ว่าง
ใช่พี่แต่ต้องดูก่อนว่าผลสรุปจะให้รี rematch แบบไหนจะใหม่หมดหรือว่าจะยังไงอะพี่ต้องต้องรอเฮด
แล้ว แล้วคนได้เปรียบโอเคไหม
มันไม่มีฝั่งไหนโอเคแล้วพี่ไปทางไหนใช่
ใช่ไหม
มันไม่มีใครโอเค
คือคือตอนนี้ไม่โอเคทั้งสองฝั่งเลยเหรอ
โอเค อันนี้ได้ยินเสียงสภาใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลองไปฟังก่อนไหม
อ่าโอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวสภาจะเขียน โอเค พี่เบลพี่
อ่ะว่าไงครับ
พูดพูดเลยได้ไหมคนที่เสียงไม่กระตุกอะค่ะ
โอเค ตอนนี้คือเขามีปัญหาเรื่องการไฟถูกไหมคือเขาบอกเขาถ้าจะเริ่มใหม่เขาอยากเป็นการห่อเพราะมันเริ่มมาจากการห่อ
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ชี้แจงมาแล้วครับ เดี๋ยวเบลให้สรุปอีกที อันเนี้ยเบลรับ feedback มาแล้วแหละว่าฝั่ง Diamond Head เนี่ยอยากให้ต่อจาก
ย่อก่อนย่อก่อน
แต้มเดิม ใไหมครับ
เราตัวเล็กต้องย่อก่อน อยู่นู่นไม่เคยย่อนะ
อันเนี้ยเบลเบลเข้าใจจริงๆ
อยู่นู่นย่อยากนะอยู่นี่ต้องย่อกัน
Diamond Head ด้วยก็เราเล่นมาแล้ว แล้วก็อย่างที่เราบอกชนะสองในสามไปแล้ว อ่าส่วนเลมินาก็จะมีเหตุผลของเขา เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเดี๋ยวเบลเอาเหตุผลทั้งคู่เนี่ยไปยื่นเข้าที่ประชุมแล้วให้เขาตัดสินใจอีกทีครับ
รอบที่สองชนะไฟท์แล้วชนะแล้วแล้วก็อุ้มแล้วด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูประกาศอีกทีนะคะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับคุยกันก่อนก็ได้ครับ
นะครับ ตรงจีที่เขาขึ้นอ่ะ จริง ๆเขาควรรักษาสิทธิ์ตัวเองตั้งตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ไม่ใช่แบบว่า เออ แล้วเพิ่งมาแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจครับนี่มันเป็นทางความผิดพลาดของทางอ่า dev กับอ่าหลังบ้านด้วยครับ เดี๋ยวอันนี้ต้องไปให้แก้กัน ส่วนในเรื่องเหตุผลที่ไดมอนด์เฮดแจ้งก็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 ถูกครับเข้าใจได้อยู่ แต่เราก็ต้องเข้าใจในฝั่งของลิมิน่าที่ว่า จี พี เอส แก๊งเนี่ยเพิ่งถูกเอามาใช้ครั้งแรกในการแข่งเลยครับ ซึ่งอาจจะมีส่วนที่เขาไม่รู้ได้เหมือนกันครับ ครับขอโทษอีกครั้งจริงๆครับ Diamond Head Girl ขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไรครับ
สภาครับสรุปยังไงครับ
สรุปว่ามันไม่ fix วันใช่ปะ
อย่างงี้พวก
ไม่ fix วันยังไม่ fix วัน
แล้วถ้าสมมติว่าฝั่งเราแบบเขาเรียกว่า
เราว่าลองถามเขาแม่ถ้าเขาอยากเล่นแบบ fight อีกสามแบบว่าสองในสามอ่ะเขาเล่นปะ
เขาไม่ได้หรอก
หนูว่าเขาไม่เล่นเว้ยไฟอ่ะเขายังไงเขาก็แพ้
เฮีย
อ่าใช่ครับใช่
ป้าเลย
เออให้เขาตัดสินเลยก็ได้
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับไดมอนด์เฮด
ไม่เอา
ครับ
อันนี้เรียบร้อย
ครับคนไหนเนี่ย
ฮะหนูไง
อ๋อ
แล้วอันนี้คือตม
ได้ไหมไม้
แกอะ
เชื่อเอาไงตมที่นี่เลยไหมพี่
ตอนนี้คือเราตมได้เลยใช่ไหมคะพี่สภา
ใครอ่ะ
ได้
ตีไม้เมื่อคืนไง
อ๋อ
บอกให้ตมได้เลย
อ๋ออะไรอ๋อลืม
ใครวะ รอบนึงได้ไหมอ่ะ
เมื่อคืนตาคอมมูไปตีไม้กันน่ะ ไม้ฟ้า
อ๋อพี่ต้าไง
เออ
โอ้พี่เลื่อนแข่งไปนานมากเลยอ่ะ
ไม่มันต้องแก้ก่อนไง มันต้องแก้ก่อนไง มันต้องให้แก้เสร็จ มันต้องแก้เสร็จก่อนน่ะ ถึงจะแข่งใหม่ได้ดี
หนูก็เข้าใจนะ แต่หนูก็ชนะแบบ
โอ้ ไฟไหวอยู่แล้วกลัวอะไรเวะ
ไม่ได้กลัวแต่แต่แบบว่าหนูกลัวว่าพอถึงวันนั้นแล้วจะไม่ว่างกันนะดิ
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าเรา fix กันวันกันแล้วอะเข้าใจไหมเรา fix วันกันมาแข่งแล้ว
เข้าใจเข้าใจลางงลางงานกันมาแล้วล่ะพูดตรงๆอ่ะเอาเดี๋ยวให้เขาซ่อมก่อน <laughs> ให้เขาซ่อมก่อนเนาะ
แน่ตัดสินให้ชนะเลยนะจริงๆแล้วอิ
รู้ว่าแก้หนึ่งครั้งสองครั้งเรามันจะยังเป็นอยู่ไหม
เอาให้แบบชัวร์ๆก่อนแล้วค่อยแบบประกาศทีเดียวก็ได้
ขอบคุณนะคะ
มีแก๊งไหนซ้อมไหมครับยี่สิบยี่สิบ
พี่เขาบอกว่าเขาอยากรู้
เขา เขาพูดให้ใครฟังวะ มีแค่กู
อ๋อพี่พี่แจ้งไปแล้วพี่แจ้งไปแล้วนาเดียพี่บอกแล้วว่ามันกำหนดวันไม่ได้ไง อ่านั่นแหละมันก็ต้องเป็นเวลากลางที่เซตจริง ๆ การแข่งมันต้องพร้อมทุกวัน
ครั้งแรกแชทใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
มันก็ต้อง
ไม่ใช่ มันไม่ได้บั๊กครับ มันเวลาไม่เวลามันตั้งว่ามันไม่เป็น อันนี้พรุ่งนี้ก็เท่ากับต้องพักก่อนมาแก้ไขก่อนปะ
ไม่ไม่พี่ก็เนี่ยเดี๋ยวรอดูทาง
เดี๋ยวแก้เลยเดี๋ยวแก้เลยอ่า
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเร่งมือทำกันเลยพี่ เอาไปไหมพี่ที่สตาร์
หืม
เขาทำอะไรกันอยู่ไหมตอนนี้วุ่นวายอยู่ไหมพี่
อืม
พี่มารับจ็อบเสริมไหมช่วงการแข่ง
ไม่ไหวแก๊งหญิงสู้ไม่ไหวพูดพูดพูดไม่ได้เป็นผู้ชาย
<laughs>
พูดแล้วเดี๋ยวมัน ไอ้นั่นไปแรงเขา
ครับ เออหนูปวดหัวมากเลยพี่วันนี้ หนูยังมึนอยู่นี่หนูยังมึนหัวอยู่นี่ แต่ไปเดินเล่นสตาร์ทาวน์ดีกว่าไหม
ได้ไปแข่งเจ็ตสกีได้วันนี้ว่าให้เต็งลงเจ็ตสกีอยู่เห็นที่นี่จบไป เอ้ยมันเป็นแค่ก็คือมีแค่เรื่องห่อเรื่องเดียวเนาะ
อ่าเรื่องห่อกับบักรถพี่ลายรถก็คือต่อให้ไปเปลี่ยนสีแล้วบางคันเนี้ย ลายกลับมาเป็นอันเดิมเนี้ยแบบรอบสีไม่ใช่แบบเป็นสองสีนะเดี๋ยวดำเดี๋ยวแดงเดี๋ยวขาวเดี๋ยว
อ๋อ
เออ
นิดเดียวเรื่องห่อเรื่องลายรถแล้วก็ลายจีกดจีอ่ะ
ใช่ใช่แต่กดจีเนี่ยเบลเบล
เพราะว่า มัน
test เยอะมากแล้วนะมันไม่เป็นปัญหาดิประเด็นหนูงงอยู่นะ
เอาคนเยอะแล้วมันหน่วงอ่ะเปล่า
อาจจะก็ได้
หรือเช่นตอนกดได้เขากดไปหลายรอบแล้ว
สภาพ
พอเขากดไปหลายรอบแล้วทีนี้เขาก็กดไม่ได้ อีกพักหนึ่งมันมีอย่างนี้นะมีอย่างนี้นะ
อื อัน หงเหมือนกัน ใช่ใช่แต่เขาบอกว่ารอจนครบระยะเวลา cooldown แล้วนะแล้วกดไม่ได้หนูก็ไม่รู้ทำไงเราไม่ได้เห็นหน้างานจริงอะเนาะ
พี่ถามได้ไหมในในมุมของแก๊งสีฟ้านี่คือเขาเขาเขาไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคเรื่องอะไรหรอหมายถึงแบบ
อ่า คือมันเป็นอย่างนี้จริง ๆ ก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝั่งแหละอ่าในในฝั่ง
ทางไดมอนด์เฮดอะพี่เข้าใจกันคือเขาชนะ fight เออไม่ไม่ไม่แปลกที่เขาจะที่เขาจะนิดนึงแต่สีฟ้าเนี่ยคือยังไงอะเขา
อ่าใช่ แต่ แต่ฝั่งของ
เขาติดเรื่องอะไร
ลิมิน่าอ่าถ้าจะถ้าเป็นการ retake ครั้งแรกมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าอ้าวเราเคสที่ที่ช่วยไปแล้วหรือเพื่อนช่วยคือเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยมันมันมันก็คือโอกาสอะพี่ใช่
มันมีคนหลุดไปแล้ว
ใช่ แล้วก็ต่อให้มองว่าชนะสองในสามแล้วในในมุมเขาอาจจะมองได้ว่า ถ้าทำให้เออได้สักสิบเคสก็คือชนะ หรือสองสามเคสก็คือชนะ แบบชนะ fight เดียวก็คือชนะอะไรเงี้ยพี่ หรือต่อให้ fight สองเขาแพ้ก็จริง แต่เขาแก้เกมใน fight แรกได้แบบ จับตัวหลุดเก่งอะไรเก่งแล้ว มันแค่ยี่สิบนาทีอ่ะพี่ อ่า แล้วเขาได้แค่สองแต้มก็คือนำเลยอย่างเงี้ย มันโอกาสมันเกิดขึ้นได้ เขาก็เลยแบบ มีมีสิทธิ์คิดได้อ่ะพี่ว่าเออ นั่นแหละ มันเลยต่างกัน มันเลยเห็นต่างกัน
ไปแข่งใหม่ไหม อ่าไดมอนด์เฮดชนะ fight ก็ไม่ยากหรอก
ใช่ใช่
ก็ชนะอีก fight แข็งกว่าตั้งเยอะ
นั่นแหละก็พยายามหาตรงกลางแล้วอะพี่มันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอะเนาะไอเหตุการณ์แบบเนี้ยหนูก็
ไปส่งไอเจลีไปเคลียร์
เหนือ อืมหนูเหนือการควบคุมด้วย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวระบบอะ
ลีลุย
เจลีขายเก่งมากแค่นี้แหละ <coughs> บอกเลย
ขายอะไรวะ
พูดขายทัวร์นาเมนต์ประมาณสามร้อยรอบ
เฮ้ย
เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายครับ
อ่ามัน
กินข้าวกับอะไรดีพี่
พี่เบลวันนี้เมืองไม่รี
ยาคลายยาคลายเครียดวันเนี้ยกินไปเลย
จริงๆมันควรไม่รีเออเดี๋ยวพี่รอดูเลยจะ ลืมรีไหม
โอ้โหนั่นหมายความว่าแบบ ถ้าคู่นี้กลับมาเจออีกครั้งเมื่อไหร่นี่คือมันนะคือหยดนะมันหยดนะใช่ไหมเจรี
เอ้ยแต่เขา
มันนะ
เขาตีกันสนุกอยู่นะพี่ไม่ได้แพ้ขาดนะใช่แบบเขา
เขาตีสนุกมาก
refight กันอยู่นะ
โอ้กูว่าแล้วเดี๋ยวมันเฮดถึงไอ้นั่นไงเพราะว่าไฟมันสูสีนี่
ไม่
ใช่ fight สองคือเขาได้ประมาณสิบห้านาทีอะใน fight อะ
รอบแรกก็สิบปะเอ้ยเอ้ยห้าเอ้ยห้ากว่ากว่าห้ากว่ากว่ารอบแรกห้ากว่ากว่า
ที่สองคือสิบนาทีเลย
แต่ว่ารอบรอบแรกเนี่ยเลมิน่าเกือบชนะแล้วนะพี่แต่ว่าไดมอนด์เขาเขารีกลับมา
สนุก
สวัสดีครับ
เก่งทั้งสองฝ่ายเลยเจรีว่า
ข้างในครับ
พี่ตาต้าเป็นยังไงบ้าง
สบายดีจ้า ไม่เจ็บไม่ไข้เนาะเราสบายดีนะ
สบายดีครับ ไม่ค่อยวุ่นวายตอนนี้ก็ตอนนี้ก็คือ อาจจะเครียดเรื่องอาจจะแบบงานระวิงเรื่องสวัสดิการแก๊งกับการทำแข่งนี่แหละ
ไล่ปล่อยวาง
ชิลไหว
ว่าใช่ใช่ใช่
อย่างน้อยมีโนอาอยู่ก็สบายช่วยกันได้เยอะทุกคนก็ช่วยกันเต็มที่
มันต้องเริ่มที่ตัวเราที่ความรู้สึกเราก่อน
ตอนนี้เจลีก็ยัง happy นะกับการทำงานที่นี่
มันก็ออกมาดีถูกไหม
สุด
นั่นแหละมันต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน ถ้าเราเครียดถ้าเราอะไรก็เหนื่อยว่ะ
ๆนี่ตอนนี้คือปกติฮะสบายดี
เราก็ เอ่อเริ่ม แล้วเราก็จะส่งความรู้สึกดีๆออกไปในอากาศแล้วก็ไปถึงพวกเขาเองอะในสักวันหนึ่ง
ทุกคนอ้าแขนโอบกอดเจลีได้เลยนะฮะ
ได้เลยฮะ จะโอบกอดเจลีไว้ในวันที่อากาศหนาว
มากอดฉันเลยแล้วก็มาจับพุงฉันด้วย ทุกคน
ตอนนี้อากาศมันร้อนอยู่อะเดจะสาวเยอะมาก
มันจะมี มันจะมีไหมนะวันไหนที่ฝนตกแล้วมันหนาวเนี่ย
เดี๋ยวเหมือนไม่ไหวเลย ไหวไหวไหวชิวไหวชิวน้องแค่นอนน้อยนิดหน่อยแค่อยู่รอฟังอัปเดตตีสามตีสี่ตีห้าแล้วก็ไปนอน แล้วก็ตื่นมา ประชุมกับพี่คิงบ่ายสองไหวอยู่แล้ว <laughs> ฮืออยากเข้าไปเผือกจังเลยอ่ะสาวเยอะมากเลย ไปกลับบ้านเราดีกว่า น่าสงสารนะ น่าเห็นใจหมดเลยอ่ะ ทุกฝ่ายเลยอ่ะ ทั้งฝ่ายนายก ฝ่ายผู้จัดฝ่ายสภา แล้วก็ฝ่ายไดมอนด์เฮดฝ่ายเฟมิน่า น่าสงสารทุกฝ่ายเลยมันน่าเห็นใจหมดเลย